สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิกราบ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใสและเป็นท่าอย่างลงมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ
หลับตาตั้งสมาธิ เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราเลยจ้ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน เลือดลมในตัวที่เห็นนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ถือบริสุทธิ์ ต้องกินเกลี้ยง ใจต้องใสใส ใจต้องเย็นเย็น ใสในระดับที่ เรา เห็นความบริสุทธิ์ภายในของตัวเราได้ เป็นดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆนะจ๊ะ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ ทำน้อยก็จะได้บุญมาก ทำมากก็จะได้บุญเยอะๆบุญนี้เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข และความสำเร็จ ในชีวิตของเรา ตั้งแต่เราเป็นปุถุชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้า ให้ใจใสๆให้ใจเย็นๆแตะไปเบาๆที่ศูนย์กลางกาย กลางดวงใสๆ อย่างเบาๆให้ใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆศูนย์กลางกายฐานที่7นี้เนี่ย จะเป็นช่องทาง ที่เราจะไปเชื่อมกับพระนิพพานได้ ที่เรากล่าวหรือเปล่งเสียงคำถวาย ผ้ากฐินในวันนี้เนี่ย
ผู้เป็นเนื้อนาบุญผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา นับเป็นบุญญาลาภของโยมทุกคน ที่ได้สร้างมหาทานบารมีฝากฝังทรัพย์สมบัติไว้ในพระพุทธศาสนา แม้บางครั้งภาวะเศรษฐกิจจะฝืดเคืองเงินทองหายากกว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ต้องทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายกำลังสติปัญญา แต่โยมทั้งหลายก็มีความเต็มใจและปีติใจ บุพพาทนมการังกะโร มาเซ เรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เรียนเชิญครับ
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กะฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กะฐินะจีวรทุสสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคะเหตวาจะ
ปะฏิคคะเหตวาจะ
อิมินาทุสเสนะ
อิมินาทุสเสนะ
กะฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐะระตุ
อัฏฐะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ ขอเรียนเชิญคุณพ่อสุพลพิทักษ์และครอบครัวได้เป็นตัวแทนนำกล่าวคำถวายผ้าจีวรกฐินเป็นภาษาไทยเรียนเชิญครับ
ครับขอ ภิกษุท่านทั้งหลาย ที่มาในงานวันนี้ทอดกฐินวันนี้ จงว่ากล่าวตามข้าพเจ้าดังต่อไปนี้ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าพระจีวรกฐิน
ผ้าพระจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สาธุ สาธุ แทนคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโยได้น้อมถวายนะครับไตรรองนะครับที่จะเป็นไตรผู้สวดแด่ท่านประธานสงฆ์นะครับ สาธุ ในโอกาสนี้ขอโอกาสอาราธนานะครับผู้แทนคณะสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับผ้าอสังสบริวารนี้เป็นของคุณโยมสุพร คุณยุพวรรณพิทักษ์ คุณ ชัยวัฒน์จันทพิรักษ์ศิษย์คณะศิษยานุศิษย์พระธรรมกาย คุณลาดีเจ๊กสูงเนินและชาวบ้านเกลือเก่า ผู้มีจิตศรัทธาอุตสาหะน้อมมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาในช่วงไตรมาสอาวาสนี้ก็แลผ้ากฐินทานกับผ้าอสังสบริวารนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดล่นลอยลงนภาอากาศแล้วตกลงมาท่ามกลางระหว่างสงฆ์ไม่จำเพาะเจาะจงภิกษุรูปใดที่รูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าภิกษุทั้งปวง ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุการที่คุณมีบุพกิจเป็นต้นรู้ธรรมแต่ประการเพื่อจะทำกฐินฐานกิจให้ถูกต้องตามบรมพุทธานุญาต ภิกษุรูปใดประกอบภิกษุรูปนั้นจึงสมควรแก่ทำกฐินฐานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากภิกษุรูปใดสมควรภิกษุรูปนั้นจึงให้สัทธสัญญาณพร้อมกัน
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระครูวินิตบุรารักษ์เจ้าคณะตำบลมะเกลือเก่าเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดมะเกลือเก่า ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินฐารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
พระครูวินิตปุรารักษ์นะครับท่านเจ้าคณะตำบลมะเกลือเก่าเขต1เจ้าวาดวัดมะเกลือเก่านะครับเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปได้ในพรรษานี้ได้รับฉันทานุมัติจากคณะสงฆ์ทุกรูปนะครับให้เป็นผู้ครองผ้ากฐินและอานิสงส์นี้ก็จะสำเร็จแก่ท่านผู้เป็นประธานและสาธุชนผู้อนุโมทนาบุญนะครับสาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวเอียงเอียงโอเค ถวายได้เลย
ประณีตหนึ่ง คุณพ่อถวายบาตรได้เลยครับ อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อนะครับสา ธุบาตรก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอัฐบริขารด้วยนะครับ
คุณพ่อหันหน้ามาทางนี้ครับคุณพี่ครับพนมมือขึ้นนะครับพนมมือ
การมาเห็นความสมัครสมานสามัคคีนะของ
คุณพ่อมองกล้องครับหนึ่งสองสามครับ
ทั้งคณะสงฆ์และก็สาธุชนนะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
จตุปัจจยาทินิ
จตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สปาริวารามิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีมะระตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะเรียนเชิญคุณแม่อรพินครับ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สาธุ
ลำดับสุดท้ายนะครับจิตขอเรียนเชิญครับ
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
สร้างมหาทานบารมี
สร้างมหาทานบารมี
ร่วมทอดกฐินสามัคค
ร่วมทอดกฐินสามัคคี
เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรม
เพื่อการฟื้นฟูศีลธรรม
และสืบอายุพระพุทธศาสนา
และสืบอายุพระพุทธศาสนา
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต
ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
ในธุรกิจหน้าที่การงาน
และสิ่งที่พึงปรารถนา
และสิ่งที่พึงปรารถนา
ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ค้ำจุนพระพุทธศาสนา
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ขอให้บรรลุธรรมโดยเร็วพลัน
ขอให้บรรลุธรรมโดยเร็วพลัน
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภ
ลาภ
ยศ
ยศ
สรรเสริญสุข
สรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
และวิชชาธรรมกาย
และวิชาธรรมกาย
ด้วยอานุภาพของพระบรมพุทธเจ้า
ด้วยอานุภาพของพระบรมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ ท่านประธานบุญพิธีทุกๆคณะเรียนเชิญเลยนะครับพร้อมกันละต่อจากนี้ไปท่านใดที่มีต้นมีซองมีปัจจัยมีบริวารกฐินเตรียมความพร้อมเอาไว้นะครับ เตรียมความพร้อมเอาไว้เราจะได้มาถวายต่อจากนี้เลยนะครับอนุโมทนาบุญกับคุณพ่อด้วยนะครับสาธุสาธุ นะครับที่เป็นบริวารสวยๆอยู่ด้านหน้าเตรียมนาอัญเชิญได้ สาธุสาธุมหาการทานยิ่งใหญ่นะครับปีนี้ท่านประธานเอกพิเศษสุดนะครับคุณพ่อสุพลพิทักษ์และครอบครัวนะครับได้รวบรวมนะครับปัจจัยกฐินเป็นบริวาร 140,000 บาทอนุโมทนาบุญนะครับสาธุและขณะนี้นะครับเป็นมิตรนิพาผู้ประเสริฐ
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่วัด
พาณิชย์พร้อมกับคณะบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโยนะครับและวัดพระธรรมกายได้น้อมถวายถุงทองนะครับปีนี้วัดพระธรรมกายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยก็น้อมถวายปัจจัยนะครับทอดกฐินเป็นจำนวนเงิน
มะเกลือเก่าตำบลมะเกลือเก่า อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ กับ งานทอดกฐินประจำปี 2566 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2566 สูงเนินบ้านฉันครับ
100,000 บาท ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอะไรครับอย่างที่เราได้ รับฟังนะครับโอวาทพระเดชพระคุณหลวงพ่อตอนที่เราปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิท่านบอกว่าเรารอคอยวันนี้มากว่า366 วันใช่ไหมครับ สาธุนี่ก็เป็นคณะของคุณแม่ราตรีเจ๊กสูงเนินคุณอรพินโกสุมสิรินะครับสาธุ เจ้าหน้าที่นับแล้วก็
สะใภ้ของคนบ้านมะเกลือเก่ายังขยันขันแข็งอยู่ครับ ละมัด คุณพ่อละมัดฟังสูงเนินคุณพ่อละมัดฟังสูงเนินยังเป็นนะครับเด้อ เพราะว่าใดคนว่าเล็กน้อยหมด